นะคะ อายุมากขึ้นด้วยวัยหมดประจำเดือนด้วยอะไรมันก็มาผสมผสานกันนะเนาะมันก็ทำให้ ความจำของเราอ่ะ มันลดน้อยถอยลง <laughs> รอยยักในสมองของเรา มันเริ่มหยุดอยู่กับที่ <laughs> เออเออเนาะฉะนั้นเนี่ย สำหรับตัวเองนะคะ เราก็คิดเนาะว่าเราไม่อยากให้มันหยุดหรือว่ามันหดอะไรอย่างนี้เราก็ต้องหาวิธีการดูแลตัวเอง สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัย เพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ไปเยี่ยมไปเยือนกันเนาะหลายวันอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามีปัญหาเรื่องตาเป็นกุ้งยิง <laughs> เป็นกุ้งยิงค่ะ ไม่ได้ไปแอบดูใครมานะคะ <laughs> มันเป็นกุ้งยิงแล้วก็ตัวเองก็ไม่เคยเป็นเลยค่ะ ในชีวิตเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกแล้วก็ไอตัวเราเนาะก็กังวลมากเลย เพราะไหนจะเจ็บในตาด้วย แล้วก็เจ็บที่เปลือกตาด้วยนะคะ เป็นมาได้นับถึงวันนี้ก็4วันนะคะ4วันแล้วแล้วก็แต่ก็ทานยานะคะทานยาตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะ แต่ก็ยังไม่ได้หาย 100% นะคะที่เป็นคือตาข้างนี้เนาะเป็นตาข้างนี้แล้วก็เป็นจุดเนี้ยค่ะ ช่วงที่เป็นนี่คือแถบเนี้ยบวมหมดเลยค่ะบวมหมดเลย <laughs> อันนี้ยังเห็นแดงๆอยู่เนาะ <laughs> คือบวมหมดเลยค่ะบวมแล้วก็เจ็บด้วยเจ็บนะคะ แล้วมันคือเรียกง่ายว่ามันคงกัดหนองเนาะแล้วมันก็ไปดันลูกตาเราอะค่ะ ค่อนข้างแบบโอ้โห ก็ทรมานอยู่ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นก็เดี๋ยวยังไงก็จะตามไปหาเพื่อนๆนะคะ <laughs> ทีนี้เนี่ย วันนี้ก็ตั้งใจจะคุยกันเนาะว่าคนเราเนี่ยพอเราแก่ตัวเนาะความทรงจำของเราเนี่ยมันดีนะคะ ความทรงจำดีแต่ว่าความจำ <laughs> ความจำของเราเนี่ยมันเริ่มจะน้อยลงอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเริ่มจะถดถอยนะคะ เริ่มจะถดถอย แต่ไอความทรงจำของเราเนี่ยเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจำได้ดีมากแล้วก็เขาถึงบอกว่าคนพออายุเยอะๆเนี่ยชอบพูดเรื่องความหลัง <laughs> อันนี้ตอนนี้ตัวเองเข้าใจเลยค่ะ เพราะว่าคือเราจะ เหมือนเราผ่านชีวิตมาเยอะเนาะแล้วเราก็มีเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ที่มันเข้ามาในชีวิตเรา แล้วพอเรานึกแล้วมันเห็นภาพค่ะ แต่ว่าความจำของเราเนี่ย มันจะเริ่มมีปัญหา ฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวเองนะคะ คือสมัยที่ทำงานเนี่ยสมอง active มาก <laughs> active มาก คือเรียกง่ายว่าคิดอะไรเนี่ยแบบเหมือนมันไม่มีอะไรมาขัดขวางอะค่ะเราสามารถแบบ คิดได้ตลอดแล้วก็ทำงานมันเราเวลาเราทำงานมันเหมือนสมองเรามันได้ใช้เนาะมันได้ใช้แล้วมัน ก็พัฒนาไปเรื่อยๆมันเหมือนมีดเนาะ เขาบอกว่ามีดเนี่ยยิ่งลับยิ่งคมเรื่องจริงนะคะสมองคนเราก็เหมือนกันเรายิ่งใช้รอยหยักในสมองของเรามันก็ยิ่งแผ่กิ่งก้านเนาะนี่เรื่องจริง ฉะนั้นเนี่ยพอ พุกกี้ <laughs> ดูเขาเอาอะไรมาเนี่ย <laughs> พุกกี้ <laughs> พุกกี้ ไปเอาไปให้แดดไปเร็วเร็วไปให้แดดไป ไปเอานั่งลงซิสไปเอาไปเร็ว โอ้เดี๋ยวดิให้แม่พูดก่อนให้แม่คุยก่อน <laughs> ตลกดีพุกกี้ อันเนี้ยค่ะทีนี้พอเราอยู่ในวัยที่เรามีการพักผ่อนแล้วเนี่ยแต่สมองเราไม่ได้ต้องการให้เขาพักผ่อนถึงขนาดที่เขาหยุดทำงานแล้วก็ <laughs> รอยหยักเราหยุดไปหรือหดถอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นเนาะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูแลตัวเองนะคะ คือ ช่วงใหม่ๆเนี่ยยังไม่ได้คิดอะไรมากเนาะเพราะช่วงนั้นเนี่ย เรามีความรู้สึกเอ๊ะทำไมเหมือนเราขี้ลืมมากขึ้นอะไรประมาณแบบนั้นตัวเองเนี่ยเป็นคนที่พอใส่แว่นกันแดดแล้วก็ชอบเอาแว่นเนี่ยคาดที่หัว <laughs> ทีนี้พอจะใส่อีกอ่ะ ก็ นึกอะค่ะเอ๊ะแว่นหายไปไหนหาแว่นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอบางครั้งพอนึกได้โอ้แว่นเราอยู่บนหัวเนาะอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ขำตัวเองมันก็เลยทำให้เราเนี่ยย้อนกลับมาคิดอะค่ะว่า มันหมายถึงความจำของเราเนาะความจำของเรามันเริ่มจะไม่โอเคแล้วไหมเราก็ต้องหันกลับมาดูแลเนาะมาดูแลสมองของเราอะค่ะจะเห็นว่าเวลาที่เราดูหรือเราอ่านในแมกกาซีนหรืออะไรก็ตามเนาะเกี่ยวกับคนสูงวัยอะไรเงี้ยเวลาที่เขาจะ ดูแลเรื่องสมองของผู้สูงอายุเนาะเขาก็พยายามให้มีการกิจกรรมที่มันมีการนับเลขอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเนาะอย่างเช่นเกมหรือว่าบางทีก็ให้เล่นไพ่พูดเบาๆ <laughs> เนาะมันเป็นการฝึกสมองค่ะจริงๆมันเป็นการฝึกสมองให้เขาได้คิดฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราได้คิดเนี่ยสมองเรามันมีการทำงานใช่ไหมคะมันก็สามารถจะช่วยในเรื่องความทรงจำได้ ทีนี้สำหรับตัวเองเนี่ยคืออันนี้เราทำมานานแล้วนะถ้าว่าไปแล้วทำตั้งแต่สมัย ยังเรียนหนังสือถ้าว่าง่ายๆสมัยเรียนเนี่ยชอบเปิดเทปค่ะเปิดเทปที่อัดเทปเวลาที่ไปเรียนหนังสือแล้วก็เปิดฟังตอนที่หลับเพราะตัวเองเนี่ยคิดเสมอว่าเราหลับเนี่ยแต่สมองเรามันไม่ได้หลับนะมันยังทำงานอยู่ก็จะเปิดเทปเปิดวนวนวนไปงั้นแหละ <laughs> จนหลับไปอะไรเงี้ยเทปก็ยังทำงานอยู่แล้วมันก็หยุดของมันเอง <laughs> ทีนี้ ช่วงที่ทำงานเนี่ยเวลาขับรถไปทำงานเนาะ จากบ้านไปที่ทำงานเนี่ยก็จะใช้วิธีการ นับตัวเลข <laughs> นับตัวเลขค่ะบวกลบคูณหารตัวเลขของรถคันข้างหน้าเรา <laughs> พยายามคำนวณแบบว่าบวกลบคูณหารให้มันเหลือตัวเดียวอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ คือบวกได้เร็วมาก ฉะนั้นจุดนี้ก็สามารถช่วยในเรื่องการพัฒนารอยหยักของเราได้นะคะ คิดว่านะคะ มันเป็น คือพอเราทำแล้วเรารู้ค่ะ รู้ตัวเองว่าคือเวลาที่เราทำงานเราคิดเนี่ยเราสามารถคิดได้เร็ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำนะคะ <laughs> ก่อนจะนอนก็จะท่องศัพท์ศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ตัวเองเป็นคนที่ท่องศัพท์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นศัพท์ที่เรารู้แล้วก็ยังท่องแล้วบางครั้งเนี่ยมันมีอาการวัยทองเนาะซึ่งที่เคยคุยไปว่าบางครั้งมันนอนไม่หลับ ก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ จะใช้วิธีนี้แหละดูแลตัวเอง แล้วก็มันก็จะหลับของมันไปเอง <laughs> เนาะก็เทคนิคใครก็ทำเอาเนาะแต่ว่าสำหรับตัวเองเนี่ยใช้2วิธีนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นการมาทำ YouTube เนี่ยมันช่วยได้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราพูดเราคุยอะไรเนี่ยมันจะเป็นการลำดับข้อมูลนะคะ อยู่ในสมองของเรามันเหมือนดิจิตอลเนาะ <laughs> พอเราคุยแล้วเราก็จะรู้ของเราเองว่าเฮ้ยเราพูดถึงอะไรแล้วมันจะต่อยอดของมันไปเองเป็นกระบวนการนะคะ ฉะนั้นการทำ YouTube มันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะ เป็นการดูแลสมองของตัวเอง <laughs> ก็ใครที่คิดว่า มีประโยชน์ก็ลองดูนะคะ ลองทำดูเนาะสำหรับตัวเองนะคะ คิดว่าอันเนี้ยมันช่วยได้นะคะ มันช่วยได้มากๆด้วย ตัวเองเนี่ยคิดเสมอเลยค่ะว่า ถ้าเราแก่เนี่ยเราอยาก เป็นคนแก่ที่แบบสามารถที่จะ จดจำเรื่องราวแล้วก็ เรียกง่ายว่าไม่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะเนาะ มันน่ากลัวนะคะถ้าเหมือนอย่างเราไม่สามารถที่จะจดจำคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูง ของเราญาติมิตรที่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราจดจำไม่ได้อะไรเงี้ย คือเคยเห็นแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราไม่อยากเป็นเราก็ต้องดูแลสมองของเรานะคะ นอกจากอาหารการกินแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลสมองเนาะดูแลสมองของเราให้เขาได้ทำงานอยู่ตลอดแล้วก็ ดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะ <laughs> น้ำสำคัญเนาะน้ำสำคัญ ฉะนั้นอันนี้ค่ะเป็นเทคนิคเนาะเป็นเทคนิคของตัวเองนะคะ สำหรับดวงตานี่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ คุณแม่ของน้องปุณ <laughs> คุณแม่ของน้องปุณนะคะ น้องปุณ <laughs> เขาบอกว่าพี่เจนตาสำคัญนะคะ ตาสำคัญนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้เรื่องจริง <laughs> เรื่องจริงค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเนาะ ฉะนั้นก็อันนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็ ดูแลตัวเองคิดว่าน่าจะโอเคแล้ว แล้วเดี๋ยวไงไปหาเพื่อนๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยที่ให้กำลังใจกันตลอดนะคะ ยังไงก็ ติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ